ครับผมสวัสดีครับ วันนี้พบกับผมหนุ่มหน้ามนคนเมืองเพชรนะครับ ครับผมวันนี้ผมจะมาอัปเดตราคากระสุนนะครับของ กระสุนปืนนะครับ วันที่ 18 มิถุนา ครับผม วันที่ 18 มิถุนายนนะครับ อัปเดต ว่า ราคาเท่าไหร่นะครับ กระสุนแต่ละอย่างนะครับ พอดีผมไปวังบุรพามาเพิ่งรับมานะครับ กระสุนปืน ก่อนอื่นนะครับ ขอออกตัวนะครับ ผมไม่ส่วนได้ส่วนเหลือกับร้านนะครับ หรือผมไม่ได้ขายลูกกระสุนปืนนะ ไม่ขายอาวุธปืนนะครับผม แค่มาอัปเดต ให้ฟังนะครับว่า ราคากระสุนเป็นยังไงนะครับ แต่ละ ช่วงของเดือนนะครับ ครับผมมาดูกันเลยนะครับ แล้ว ผมจะ อัปเดตแค่กระสุนที่ผมเอามานะครับ ว่า ตัวไหนราคาเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ อันแรกเลยนะครับ 9 มม. นะครับ ของบูเลตนะครับ หัวทองแดง 124 เกณฑ์นะครับ น้ำหนักของกระสุนนะครับ124 เกณฑ์หัวทองแดงนะครับ ตัวนี้ลูก Bullet Master ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ 9 มม.นะครับ50 นัด ตัวนี้ผม เอามา 1,200 นะครับ กระสุน ต่อไปนะครับ ลูกซองเบอร์ 12 นะครับ ลูกซองเบอร์ 12 ลูก BB ของ Bullet Master เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ลูก 70 เมตรนะครับ ลูก 70 เมตรผม นะครับ Bullet ตัวนี้กล่องละ550นะครับ ซื้อกี่กล่องก็กล่องละ550ค่าซื้อ1ลังผมอาจ10 กล่องนะครับ อาจจะลดได้นะครับ ต้องถามร้านดูนะครับ ต้องถามร้านดู ลูก Bullet Master ต่อไป ลูก SB 70 เมตรเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูก SB 70 เมตร ตัวนี้ผมได้มา700นะครับ กล่องนึง700ยี่ห้อ SB นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้กระสุน อันนี้25นัดนะครับ25นัด ต่อไปกระสุน SB เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเบอร์20นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์20ร้านเขาขายนะครับนัดละ70 บาทนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ผมซื้อมา10นัดนะครับผมไม่มีตังค์ซื้อนะครับแพงมากครับ ยิงทีหนึ่งก็ เสียตังค์เยอะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ นัดละ70 บาท ลูก SB 24นัด 20เบอร์20นะครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมแกะ ของลูกซองให้ดูนะครับ นี่ครับเห็นไหมแตกต่างกันนะครับ อันนี้ใหญ่กว่านะครับแต่ถูกกว่า เห็นไหมครับ เปรียบเทียบกันนะครับ SB นะครับ ตัวนี้จะยาวกว่านะครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าข้างในมีกี่เม็ดนะครับแต่อันนี้70 เม็ดนะครับ SB เหมือนกัน ต่อไปนะครับ กระสุน.22 LR ของ Hornady นะครับ ตัวนี้นะครับ 22 LR Hornady ตัวนี้ผมเอามาทดสอบว่าลองดูนะครับตัวนี้ กล่องละ300 บาทนะครับผมซื้อร้านเดียวกันหมดนะครับ กล่องละ300 บาท ถ้าซื้อตับหนึ่งอาจจะลดได้นะครับแต่ผมก็ ไม่รู้ว่าเขาจะลดให้เท่าไหร่นะครับ อันนี้กระสุน22 LR เหมือนกันนะครับ อีเล่นะครับอีเล่สปอร์ต ตัวนี้กล่องละ300นะครับ ผมซื้อมา2กล่องนะครับ300ตัวนี้ก็300ซื้อมา2กล่องเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ลูกอีเล่สปอร์ต ครับ แล้วก็เป็นลูก38นะครับ38ซุปเปอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ38ของบูเลตนะครับ กล่องกระพังนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมา 1,500นะครับ หัวทองแดง น้ำหนักหัวกระสุน แป๊บนึงนะครับ132เกณฑ์นะครับ แมกนัม132 เดี๋ยวมาดูนะครับว่า ความแตกต่างของ กระสุน.38นะครับกับ9 มม.นะครับ ความใหญ่ของลูกกระสุนเหมือนกันไหม แป๊บนึงนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับเสียงรถเสียงอะไรครับ พอดี รีวิวที่บ้านนะครับนอกบ้าน ขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกระสุน9 มม.นะครับ เห็นไหมครับ นี่38เห็นเขาบอกว่า9 มม.จะแรงกว่านะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร แต่ ของอันนี้38จะยาวกว่านะครับ38ซูเปอร์นะครับ อันนี้จะสั้นนะครับของ9 มม.ตูดนะครับไม่เหมือนกันนะครับตัวนี้จะมีบักตรงนี้นะครับตรงนี้ไม่มีนะครับของ9 มม.มีนิดเดียวนะครับอันนี้จะมีจานท้ายกระสุนนะครับ เห็นไหมครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับ เนี่ยครับ หัวทองแดงเหมือนกันนะครับ แต่ ใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ ผมลองเอาไปใส่โม่ดูแล้วแต่ตรงนี้จะฟิตหน่อยนะครับของ9 มม เข้าไม่ได้ครับ9 มม ผมลืมไปนะครับ9 มม เข้าของโม่ของ38ไม่ได้นะครับ แต่เขาว่าขนาดเท่ากันแต่ ก็ไม่เท่าไหร่นะครับ ความใหญ่ของกันของ แต่เขาว่า9 มม ลูกจะบวมนิดๆนะครับ ขออภัยด้วยนะครับเข้าไม่ได้นะครับเอาตัว9 มม ไปใส่ โม่.38ไม่ได้นะครับ เข้าไม่ได้ อันนี้ลูก SB เหมือนกันนะครับ ไม่มีอะไรมากครับแค่มาอัปเดตราคากระสุนให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงนะครับ ผมไม่ขอเอ่ยชื่อร้านนะครับเดี๋ยวจะมี อะไรดราม่าอีกนะครับเดี๋ยวไม่ขอ เอ่ยชื่อร้านนะครับผมอัปเดตนะครับวันนี้วันที่18มิถุนายน2564นะครับ อัปเดตราคากระสุนนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับใน พวกยิงปืนนะครับคนรักปืนนะครับ ว่า ราคาจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องหนุ่มหน้ามนคนเมืองเพชรนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ